วัสดีครับเพื่อนๆนะครับรีวิววันนี้นะครับผมพามาชมของ rare item อีกหนึ่งคันจากซุ้มพวกเรานะครับ คันนี้นะครับเป็นรถจี๊ปนะครับโคตรสวยเลย มาพร้อมสไตล์การแต่งตรงยุคนะครับอะไหล่แท้ทุกชิ้นนี่นะครับของหายาก rare item นะครับคนเล่นรถจี๊ปจะรู้ดีนะครับพวกนี้มีมูลค่าหมดเลยนะครับอะไหล่แต่ละชิ้นแต่ละตัวนะครับน็อตทองเหลืองนี้ รายละเอียดคือให้แท้ทุกจุดแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ขับสี่นะครับตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เป็น สิบสอง อาร์ เบนซินนะเพื่อนๆ ก็รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะเพื่อนๆนะนี่อารมณ์อะไหล่ดี แท้คัสซีแท้นะครับเอกสารนะครับของรถคันนี้นะครับเราจะออกไปให้เป็นใบซื้อขายนะครับและเอกสารประมูลกองทัพนะครับเรามีให้เป็นปึ้งเลย มีที่มาที่ไปอย่างถูกต้องแน่นอนครับเดี๋ยวเราลองทำการสตาร์ทให้ดูครับเพื่อนๆ ตัวนี้สตาร์ทนะครับเพื่อนๆเวลาสตาร์ท ก็การสตาร์ทนะครับเข้าเกียร์ว่างก่อนนะครับกดปุ่มที่ที่ที่ขานี้นะเพื่อนๆดูนะ โอ้ประมาณนี้ครับขี่ดูรอบนึง คันนี้บอกไว้ก่อนเลยเสียเงินแล้วเอาไปขับเล่นกินลมชมวิวเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปดำเนินการอะไรต่อแล้วนะครับ รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีเพื่อนๆสนใจมาทดลองขับขี่ดูได้นะครับ ผมการันตีนะครับว่าราคาที่ผมแบ่งปันนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงครับเพื่อนๆลองหารถจี๊ปแท้ๆคันหนึ่งมาใส่อะไหล่แท้ๆดูแล้วเพื่อนๆจะรู้นะครับ ว่าของบางชิ้นเนี่ยไฟพังอย่างเงี้ยมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่หน้านี้เป็นหน้าปีลึกนะครับปีน่าจะหนึ่งเก้าสามเก้านะครับประมาณนี้เลย นะครับขับสี่นะครับแล้วก็ปุ๊บนี่อะไรแปลกๆนี้ นี่ครับไม่ใช่รถกระเทยนะครับเป็นขับสี่นะครับนี่ ต้องเป็นเพาอ่าเขาเรียกอะไรอะไรใหญ่ๆเมื่อกี้
เพลาใหญ่
เออเพลาใหญ่นะครับ กล่องเกิงให้หมดไม่มีถอดไม่มีตอนนะครับเพื่อนๆ ถังน้ำมันมี
โค้งหลังคา
นี่นี่นี่ทีเด็ดเลยพวกเนี้ย แท้ทุกดวงนี่ รายละเอียดโคตรดีนะครับ สนใจก็ยกหูโทรมานะครับศูนย์เก้าหนึ่งครับเจ็ดเจ็ดสาม เก้าห้าสองเก้าครับเพื่อนๆแบ่งออกหนึ่งคันนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทหรือถ้าท่านใดนะครับชมคลิปแล้วไม่พอใจทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับตั้มถ่ายไว้ให้ทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับสำหรับคลิป รูปภาพรถคันนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับแอดนำหน้านะครับ ที เอ เอ็ม เลขเก้าห้าตัวครับเพื่อนๆทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรายินดีส่งรูปให้ทุกมุม นะครับราคานี้นะครับต้องแจ้งก่อน เราสามารถจัดส่งให้ท่านฟรีทั่วประเทศไทยอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่สไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านกับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ครับก็ขออนุญาตกราบสวัสดีครับ